บางทีเนี่ยถ้าเราไปที่ญี่ปุ่น เราจะเห็นพระพุทธรูปหน้าตาเหมือนคนญี่ปุ่น ถ้าไปที่อินเดียเห็นพระพุทธรูปหน้าเหมือนคนอินเดีย ไปจีนก็เห็นพระพุทธรูปเหมือนหน้าเหมือนคนจีนใช่ไหม ไปไต้หวัน พระพุทธรูปก็หน้าตาเหมือนคนไต้หวัน ไปเขมร กัมพูชาพระพุทธรูปก็หน้าตาเหมือนกัมพูชาไปลาวก็เหมือนลาว ว่างั้น ไปพม่าหน้าตาก็เหมือนพม่า เข้าใจยังตอนนี้เพราะอะไร เข้าใจยัง คือพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมีพระรูป ให้สอดรับไปตามกลุ่มชนนั้นๆก็เหมือนไปที่ ขัตติยบริษัท ก็เหมือนกษัตริย์ ไปที่ พราหมณบริษัทก็เหมือนพราหมณ์ ไปที่คฤหบดีก็เหมือนกลุ่มพ่อค้า ถ้าไปที่สมณะก็เหมือนสมณะคือยิ่งกว่าสมณะ ถ้าไปจาตุมก็งามยิ่งกว่าเทวดาชั้นจาตุม ถ้าไปดาวดึงก็ยิ่งกว่าดาวดึงไปมารก็ยิ่งกว่ามารไปพรหมก็ยิ่งกว่าพรหมเข้าใจยังตอนเนี้ย ฉะนั้นพระพุทธรูปเนี่ยที่มีพระรูป เป็นไปตามกลุ่มชนนั้นๆน่ะถูกแล้ว ถูกแล้ว อย่าเอาความคิดหรือทิฏฐิของเราเป็นตัวตั้ง แล้วอย่าไปบอกว่าพระพุทธเจ้าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น อย่าหวงพระรูปของพระเจ้า ว่าแม้ประเทศนั้นวาดไม่สวยสู้ประเทศเราไม่ได้ รูปพระรูปที่จะต้องสอดรับให้เป็นไปกับศรัทธาของท่านผู้ใด พระพุทธเจ้าก็เป็นแบบนั้นฉะนั้นในช่างผู้ชาญฉลาด เขาจึงรู้ และยิ่งแต่ละบุคคล เห็นพระพุทธรูปจะไม่เหมือนกัน ตามอัธยาศัยที่ก่อให้เกิดศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาของท่านผู้นั้น ไม่ต้องกลุ่มชนนะ ถ้าแยกย่อยไปแต่ละบุคคล แต่ละบุคคลเห็นพระรูปพระพุทธเจ้าก็จะเป็นไปตามอัธยาศัยของคนคนนั้นเพราะพระเจ้าต้องการจะโปรดเราดึงเราออกจากความไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธา จากความหดหู่ให้มีความเพียรจากการเลอะเลือนให้มีสติ จากการฟุ้งซ่านให้มีสมาธิ จากการหลงความไม่รู้ให้มีปัญญาก็จะยัง ฉะนั้นพระพุทธเจ้านั้นจึงแปลเปลี่ยนไปตามอัธยาศัยที่จะสอดรับในการที่จะดึงเราออกจากบาปอกุศลกรรมมันชั่วร้าย นี่เป็นแบบนี้ มันเลยเถียงกันไม่จบไม่สิ้นตอนนี้เรื่องพระพุทธรูปเนี่ย ถ้าเข้าใจตรงนี้เสียจบไหมงานเนี้ย จบ แต่ไม่ใช้คำว่าฟันธงนะเดี๋ยวจะ ไปตามคนอื่นครับอย่างนี้จบ <laughs> คำสอนพระเจ้าเป็นแบบนี้พระเจ้าเป็นแบบนี้เราจะได้คลางจะโอ้เรานี่ไม่รู้จักพระเจ้ามาตั้งนาน ถ้าอย่างเงี้ยจะเห็นภาพชัดขึ้นว่า บางคนก็ชอบ พระพุทธชินราช บางคนก็ชอบพระพุทธสิหิงค์ ใช่ไหม บางคนก็ชอบพระพุทธเมตตา บางคนก็ชอบ พระอะไร พระพุทธมหามุนี <laughs> ศรีสุวรรณภูมิ <laughs> เนี่ยบางคนชอบไม่เหมือนกันอามาก็นึกไม่ค่อยออก ใช่ไหมบางคนก็ชอบปางลีลา บางคนก็ชอบปางสมาธิบางคนก็ชอบปางสะดุ้งมารบางคนก็ชอบปางอะไรประทานพรว่าแบบนี้ใช่ไหม ใครชอบปางไหน หมอนนท์เข้าใจยังตอนนี้
กราบนมัสการครับ เข้าใจชัดเจนเลยครับพระอาจารย์
งั้นถ้าหากว่า
เพิ่งจะเข้าใจเนี่ยนะครับ
ถ้าไม่ขยะถ้าไม่ศึกษาในเรื่องบริษัท8เราก็จะไม่รู้พุทธจริยาของพระพุทธเจ้าในมุมนี้ แต่นี้เราก็จะได้หมดความคลางแคลงซะว่านี่แหละพระผู้มีพระภาคผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดา พระองค์นั้นบำเพ็ญบารมีมาเพื่อ สัตว์โลกโดยแท้พระพุทธเจ้าไม่ได้เป็นศาสดาของพวกเราแค่เราคนเดียว เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์เป็นศาสดาเอกของโลก ของจักรวาลที่พูดอย่างเงี้ยพระองค์ไปจักรวาลอื่นด้วยนะ ไปจักรวาลอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่จักรวาลสามในภพภูมินี้เท่านั้นไปจักรวาลอื่นด้วย หมื่นโลกธาตุเนี่ย ไปมาหมด นั่นแหละ พุทธคุณ แผ่กว้างใหญ่ไพศาล หรือจะเรียกพุทธานุภาพก็ว่ากันไป นะกว้างใหญ่ไพศาล นั้นถ้าเราจะเรียนรู้เรื่องพุทธเจ้าเนี่ย ก็ให้รู้จักพุทธเจ้า ก็ขนาดรู้จักพุทธเจ้าแบบนี้ยังชื่อว่ารู้ไม่ทั่วเลย ปัญญาอย่างเราเนี่ยรู้ไม่ทั่วพูดไม่หมด พูดได้แค่ไม่ถึง 5% ของความมีอยู่ของพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำไป เพราะสติปัญญาของผู้พูดเนี่ยจำกัดนัก อาตมานะจำกัดนัก พยายามบ่มเพาะอบรมก็ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้ามีมากกว่านี้ นะ มากกว่านี้ ก็ว่ากันใหม่ใช่ไหมถ้ามีโอกาส ต้องการพุทธเจ้าต้องการอยากจะให้เขาได้อัธยาศัยในระดับทานในระดับศีลระดับเมตตากรุณาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น ต้องไปทำกิจในการที่จะต้องให้เหตุปัจจัยเข้าไว้ เพราะว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็จะต้องสร้างอัธยาศัยเพราะรู้ว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้ตรัสรู้ ไม่ได้ตรัสรู้ แต่ก็ต้องหว่านพุทธ DNA โยนพุทธ DNA ติดกระแสชีวิตเขาไว้ เพื่อให้เขาได้เห็นพระพุทธเจ้าสั่งสมอัธยาศัย แล้วเมื่อไปเจอพระพุทธเจ้าในอนาคตแล้วเขาจะเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ถ้าพูดกันอย่างเราๆก็หมายความว่าไปบอกให้เห็นถึงพุทธานุภาพเขาไว้ แล้วเมื่อเขาไปเห็นพระพุทธเจ้าแล้วเขาจะรู้จักพระพุทธเจ้า